FC ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่านะครับ ก่อนส่งท้าย FC เข้าพักผ่อนคืนนี้ผมขอให้ชมเหรียญที่มีความงดงามคมชัดและเข้มขลังมากๆ อีกหนึ่งรายการเหรียญของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าของเรานั่นคือเหรียญหลวงพ่อพุทธโสธรนะครับ หลังพระครูอมรธรรมรัตน์นะครับ วัดห้วยหมูจังหวัดราชบุรีปี 26 นะครับ ซึ่งด้านหน้าประทับรูปองค์หลวงพ่อโสธรนะครับ เต็มองค์ จารึกข้อความด้านล่างหลวงพ่อพุทธโสธรนะครับ หายากมากๆนะครับ ทรงเหรียญแบบนี้นะครับ สวยมากนะครับ ด้านหลังยิ่งชัดเจนนะครับ เพราะประทับรูปหลวงพ่อพระครูอมรธรรมรัตน์นะครับจารึกข้อความด้านบนที่ระลึกในงานหล่อรูป 19 มีนาคม 26 นะครับ วัดห้วยหมูตำบลเจดีอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะครับ งดงามคมชัดเข้มขลังและได้รับความนิยมมากๆ อีกหนึ่งรายการเหรียญทั้งองค์หลวงพ่อพุทธโสธรและหลวงพ่อพระครูอมรธรรมรัตน์นะครับ ซึ่งมีพุทธคุณสูงมากนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านมากๆนะครับ สวัสดีครับ